สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอค่ะ
พี่ตุ้มครับ The Cracker วันนี้นะครับ เรามาทำขนมอร่อยๆ เช่นเคย วันนี้เราจะทำ
ใช่ค่ะ บานาน่าคัสตาร์ดเค้กค่ะ
custard เนี่ยคุณผู้ชมครับ มันมีที่มาที่ไปนะไอซ์ต้องย้อนไปสมัยโรมัน ตั้งแต่อาณาจักรโรมนะครับเขาเริ่มทำไอตัว custard กันโดยที่แบบว่าทำเป็นขนมหวานเนี่ยแหละครับทานกับพริกไทยหรือว่าผสมพริกไทยเนี่ยทานนะครับ
ค่ะ พริกไทย อืมค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วก็มาจนถึงยุคกลางในยุโรปนะฮะก็เลย
ค่ะ
มีการทำไอ้ custard เนี่ยมาเป็นเหมือนกับขนมหวานกันมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่ที่บูมจริงๆคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าต้องยกนิ้วให้ไทยที่ประเทศแหละ
ประเทศไทยเหรอคะพี่ตุ้ม
ประเทศไทยไม่ใช่ครับ <laughs> แหมมาตลกอีกแล้วต้องยกให้คนอเมริกันนะครับหรือประเทศอเมริกานั่นเองนะครับเพราะว่าซอสเซิร์ชอะไรเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาจะเก่งมากในการที่แบบหาสูตรหาแบบเขาเรียกปุ่มรับรสอะไรต่างๆทำให้ custard เนี่ยที่เป็นผงของอเมริกาเนี่ยบูมมากจนทำให้ทุกวันนี้มาเป็นขนมหวานอย่างที่เรากินกันนั่นเองนะครับมาดูส่วนผสมกันต่อดีกว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะพี่ตุ้มมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ
ครับผม
นมสดรสจืดค่ะกล้วยหอมไข่แดงกลิ่นวานิลานะคะน้ำตาลทรายไข่ขาวครีมออฟทาทาผงฟูเกลือค่ะแล้วก็สำหรับตัวหน้า
ครับ
custard ค่ะมีน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดนมสดรสจืดกลิ่นวานิลาแล้วก็มีไข่ไก่2ฟองค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับผมเนี่ยนะครับเพิ่งมาหัดทำขนมกับไอซ์เนี่ยนะครับแล้วก็น้องเนี่ยจะหาสูตรเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพค่ะกินแล้วก็รู้สึกผอมรู้สึกไม่อ้วนค่ะ
โอ้โหกินแล้วรู้สึกผอมแล้วไม่อ้วนดีมากเลยนะคุณผู้ชมครับทำไมถึงเป็นกล้วยหอมวันนี้
เพราะว่ากล้วยอันเนี้ยจะช่วยลดคอเลสเตอรอลค่ะเพราะว่าเราดูจากตัวเนื้อกล้วยอะค่ะเวลาที่เราเอาช้อนตักขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนไฟเบอร์ละลายน้ำค่ะกินเข้าไปเนี่ยช่วยให้หน้าใสนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยใต้ตาได้ด้วยค่ะ
และที่ทราบนะครับคุณผู้ชมครับกล้วยหอมเนี่ยเวลาเรามาทำเค้กเนี่ยต้องเอากล้วยที่เกือบงอมนะ
ค่ะ
ที่แบบเขาว่าผิวที่มันเป็นแบบจุดน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้ดีมากๆเลยเพราะว่าสารตัวนี้แหละที่มันจะช่วยทำให้ทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติของกล้วยแล้วก็คุณประโยชน์ที่กล้วยหอมจะให้กับเราเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ เริ่มต้นจากการทำเมอแรงค่ะขั้นตอนแรกใช่ค่ะ
เมอแรงก่อนเลยนะครับทำอะไรบ้างเอ่ย
มีค่ะโดยเราใช้ไข่ขาว4ฟองค่ะ
ไข่ขาว4ฟองนะครับใส่ลงไปเลย
ใช่ ตามด้วย cream of tartar ค่ะ
Cream of tartar นะครับ
ใช่หรือว่าถ้าทางคุณผู้ชมที่บ้านนะคะ ถ้าไม่มี cream of tartar เนี่ยใช้น้ำมะนาวแทนได้เหมือนกัน
น้ำมะนาวแทนได้นะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราจะใช้ตัว hand mixer ค่ะ
มาผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับอยู่ตรงนี้เองครับ hand mixer นะครับ ตีนะครับ แล้วไงต่อครับ
พอเริ่มเป็นฟองหยาบๆอะค่ะ เราจะค่อยๆใส่น้ำตาลโดยทยอยใส่เข้าไปจนหมดนะคะ
โอเคใส่ไปก่อน หลังจากนั้นเรามาทำอะไรกันต่อครับ
หลังจากนั้นเราจะมาทำในส่วนของตัวเนื้อแป้งค่ะพี่ตุ้ม
ครับ
มีไข่ไก่อย่างแรกเลยค่ะ
ไข่ไก่นะครับ
ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ใส่ด้วยนมสดรสจืดนะครับ
ต่อด้วยกล้วยที่เราบดเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งผงฟูแล้วก็เกลือใส่เข้าไปได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ตามด้วยเกลือค่ะ
แล้วก็ เกลือก็ร่อนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใส่เกลือร่อนลงไปด้วยนะครับ
ผงฟูค่ะ
ผงฟูกระจายไปทั่วๆ คุณผู้ชมครับถ้าได้เนื้อแป้งที่ละเอียดประมาณนี้แล้วถือว่า
ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ
ใช้ได้แล้วนะครับต่อจากนั้น
ต่อไปเราจะเอาเมอแรงค่ะมาผสมรวมกับตัวเนื้อแป้งค่ะ
โอเคครับเมอแรงนะครับค่อยๆผสมลงไปนะครับ โอเคนี่ได้หรือยังเอ่ย
ได้แล้วค่ะพี่ตุ้มเดี๋ยวเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับได้แล้วครับเรียบร้อยสวยงามนะครับโอเค
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเคาะพิมพ์เพื่อไล่ฟองอากาศด้วยค่ะ ขนมของเราเนี่ยออกมาจะได้หน้าตาสวยนะคะ
พิมพ์เรียบร้อย
พิมพ์เรียบร้อยค่ะ
เค้กเรียบร้อยเตา
เตาอบเรียบร้อยค่ะ
ไปเลยสิครับ ระหว่างที่เรารอขนมอบแน่นอนครับเรามาทำหน้า custard กันนะครับ
ใช่ค่ะ โดยหน้า custard ของเราอะค่ะ ก็จะมีกล้วยเป็นส่วนผสมหลักด้วยค่ะพี่ตุ้ม
ใช้กล้วยเป็นส่วนผสมหลักคุณผู้ชมครับทำไมหาเรื่องอีกแล้ว
ใช่
custard ปกติเขาไม่ได้ใส่กล้วยกันไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเราเนี่ยอยากได้ประโยชน์จากกล้วยเยอะๆค่ะ เอาทั้งเนื้อและเอาทั้งหน้า custard เลยค่ะพี่ตุ้ม
เอาคุณผู้ชมครับ The Cracker นะครับวันนี้เราจะทำหน้า custard โดยการผสมกล้วยหอมนะครั่บ
ใช
เพราะว่าน้องไอซ์เขาอยากจะแบบว่าลดรอยคล้ำรอบดวงตามีผิววิงวิงวังวังมันจะช่วยได้จริงๆเหรอไอซ์
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะช่วยได้ค่ะพี่ตุ้มอาจจะเป็นส่วนเล็กๆแต่ก็ยังดีค่ะ
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนเล็กๆที่เรากินอาหารที่มันมีประโยชน์เข้าไปเยอะๆก็จะดีนะครับนะครับ
ใช่ ค่ะเดี๋ยวเราจะบดกล้วยให้ละเอียดค่ะแล้วก็ระหว่างนี้ค่ะพี่ตุ้มเราสามารถใส่ตัวนมสดรสจืดลงหม้อได้เลยค่ะโดยระหว่างที่เราอุ่นนมอะค่ะเราจะใช้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ
ครับผมนะครับก็อุ่นนมไปนะครับผม่ตั้งไว้ที่เบอร์3นะฮะ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยเป็นแป้งข้าวโพดค่ะพี่ตุ้ม
ครับ แล้วอะไรอีก
ไข่ไก่ค่ะ2ใบค่ะ เราใส่น้ำตาลทรายทั้งหมดเลยค่ะใช่
มันยังไม่ ใส่ไปหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ ตีจนเริ่มเป็นสีเหลืองของตัวไข่ไก่ค่ะ
หลังจากที่เราเอา custard ของเราเนี่ยแช่เย็นแล้วนะครับเย็นเฉียบเลยนี่
ใช่ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะต่อไปเราจะเอาตัวเครื่อง hand mixer ค่ะมาปั่นเพื่อตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับให้เนื้อมันละเอียดละเอียดเนียนๆนะครับตีเบาๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูสีสิเนื้อเหมือนหินอ่อนเลยนะครับสวยงามมากนะครับ
อืม
ผู้ชมครับหลังจากนั้นเราก็มาแบ่งให้พอดีคำนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เค้กของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วแต่เรายังจะไม่ทานก่อนนะครับเราจะไป
ใช่ค่ะ ถ่ายภาพใช่ไหมคะ
ลองจัด ใช่ครับในสไตล์
ได้ค่ะ
Tropical Foliage นะครับตัวสไตล์นี้เนี่ยเราคิดขึ้นมาจากการที่เค้กเราเนี่ยเป็นเค้กกล้วยหอมนะครับ
ค่ะ
มันน่าจะเหมาะกับอะไรโซนที่มันเป็นเขตร้อนชื้นเขต tropical แล้วก็
ค่ะ
ลวดลายของลูกไม้ลูกลายของผ้าบุหรือ
อืม
wallpaper เนี่ยนะครับมันน่าจะเข้าดีกับลักษณะของใบไม้หลายๆชนิดแล้วก็สีเหลืองของกล้วยหอมนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปจัดสวยๆกันนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เป็นไงครับไอซ์
เป็นไงคะพี่ตุ้มภาพสวยมากเลยค่ะพี่ตุ้ม
ใช่ถูกใจมากนะครับ
ใช่เข้ากับวัสดุเลยนะคะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
คนละครึ่งนะไอซ์
ได้ค่ะ
จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันในเรื่องของสุขภาพนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านเลยครับ
อืมจะบอกว่าอร่อยมากค่ะพี่ตุ้มเป็นเนื้อแซนด์วิชที่หวานเข้ากับตัวหน้า custard อะค่ะเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อย่างแรกนะครับรู้สึกได้ถึงความหอมนะครับกล้วยเนี่ยถูกต้องเลยที่เป็นงอมๆนิดๆนะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
มันจะได้ความหอมที่ดีนะครับแล้วก็ตัวความหวานของเขาเนี่ยก็จะช่วยให้แบบเขาเรียกกลมกล่อมกับตัวหน้า custard นะครับ
และสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยชอบยังไงเนี่ยสามารถดูสูตรได้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้รายการ The Cracker ด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะครับวันพุธ
5 โมงเย็นค่ะ
และวันเสาร์
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มนะครับลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ